ช่วง TO-DO TRUE-DAY วันนี้จะพาไปดูการซ้อมฟรีคิกของเหล่าแข้งเทพ โดยมีกติกาง่ายๆคือ ใครยิงเข้าได้ยิงต่อ มาดูกันว่าใครจะยิงติดต่อกันได้เยอะที่สุด
เฮ้ย
ได้ยิงต่อ ได้ยิงต่อเข้า
ไม่นับไม่นับไม่นับ บัส ซ้ายของ นิดเดียว
ตอนเฮงมิน เจอนิเวศ you know นิเวศนิเวศ ฟรีคิก number one ไทย โดน แอเรีย
เฮ้ย โอ้
ไอ้ขอนเผยมึงยิงเลยโอ้โห
เหมือนอลอนโซ่อ่ะ
เอา
ถ้ายิงถ้ายิงสวนก็ต้องยิงได้ยิงต่อ
เข้าพี่ยิงต่อโธ่
เหมือนลองโซ่เลยพี่
หันไปทียิงแล้ว
เหมือนลองโซ่เลย
เฮ้ยอะไร
โก้โก้
เมื่อกี้ไม่ถ่ายยิงเข้าเฉย
ถ่ายไม่ได้เมื่อกี้
เป็นซ้ายของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส ปั่นลูกนี้
ซ้าย
ของเจษฎากร
ฟิลคันทรี
โอ้
คนละตัวเลย
นั่นรออีกนานอ่ะ ดู
สายของอานนท์
เอาต้องปีหน่อยดิไอ้นนท์
ซ้ายของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส สัญญาณมา
จูนินโยโก
มือต่อ
โรแมนกัตมี่ you know
แล้วมึงยังยิงติดอีกนะมึงไปเลยนะ
ดูดิ บอลลูก
โทรพี่ปิ้น ใครยิง
ไม่ใช่มาเคียต้า
สวัสดีครับ ผมเซียนหลัง โมโห ดีมาเรียช่องจอม
จะพากเยอะเลยเฮียไปตีมรอ
เฮ้ย ดีมาเรียช่องจอมเฮ้ย
ตีโมแวกเนอร์ ตีโมแวกเนอร์
โอ้โห
ต่อครับ
ดีใจเฉย เฮ้ย
เออ
ไม่จันตรวจสอบหน่อยกำแพงอ่ะ
ด้วย
จานตรวจสอบกำแพงด้วย
อาทิตย์สุนทรพิษมาได้ไง
เฮบเฮบเฮบ
ผมเป็นอะไรนะแก้โควิด
มึงมาอีกแก
ต่อแถวใหม่เลย
ต่อแถวใหม่เลย อาทิตย์
อาทิตย์อาทิตย์
อาทิตย์
อาทิตย์อาทิตย์
ทำเหมือนป่ะอะ
อาทิตย์อาทิตย์
ทำเหมือนป่ะมันมีคนเหมือนอยู่นะ
ขอดู
อาทิตย์สุนทร
อาทิตย์สุนทรพิษ
ไม่ใช่แล้วมึงก้าวเท้าก็ไม่ถูกแล้ว
แอนโทนี
สัญญาณมา
ทศวรรษ จุกจุก
อาทิตย์สุนทรพิษอยู่
อาทิตย์
เอ้ย
เมื่อยจะว่าวันเนี้ย
ตึงเลยบิดขนาดนี้
ปวดหลังว่ะ
โอ้ยบิดขนาดนี้โห
จะถอนดักเฉยเลย
เอาเอา
พี่แบงค์ครับ ดูนนท์หน่อย นนท์มีอะไรโชว์เนี่ย
ซ้ายของเฮเบอร์ตี้ว่ะ
ลองมาหักข้อเหมือนเดิมนะเอเฟอร์ตี้เฟรเนสเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ท่าท่าดีใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
รอรอกูด้วยแป๊บนึง ยิงดีขนาดไหนสุดท้าย เดี๋ยวกลับแล้ว ทุกระยะ
ใครยิงเนี่ย
มีปะเนี่ยเมื่อกี้
หนี
Go to water Bangkok let's go to cold water.
วู้
ขอนมาดูดูทีนึง ขอน
ปี๊ด
คุณเดียวกันนะ
ก็ยังไม่ถึงเขาเป็นขวาของปกเก้าเนี่ยเฮ้ยเปลี่ยนสไตล์เนี่ย
กรรมการตรวจสอบแผงนะครับ
เฮ้ย เอาให้หมดเอาให้หมด
นับบอกอย่างเงี้ย
ผู้จดรายชื่อดูจุดโทษอยู่หน่อย
นี่มันเอาจริงแล้วมันเซฟแน่นอน
เฮ้ย จับวางปะเนี่ย พี่เปอร์ พี่เปอร์
พี่โป่งหมดความมั่นใจนะ
ไม่กล้าไปแล้ว
เออพอแล้ว
ไอ้เหี้ยเก็บไว้พรุ่งนี้บ้าง
แล้วทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อยเลย
ผมก็ยังไม่เคย